ลุงป้อม ลาประชุม ทั้งปีทั้งชาติ เป็นสสกับเขาทั้งที แทบนับวันนับจำนวนครั้งไปประชุมสภาได้เลย
ใช่ค่ะ ตลอดสมัยของการเป็นสสนี่นับจำนวนครั้งได้เลยว่ามากี่ครั้ง เพราะขาดมากกว่ามา
อย่างแรกในทางการเมืองลุงป้อมย่อมตกเป็นเหยื่อ แรงกาทางการเมืองในทางการเมืองแรงกา
ตกไป
ลุมถึง
ลุมถึงอ่ะ
ลุมจิกฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆเลยแน่นอน
ลุงป้อมก็รู้โดนไปแล้วด้วย
อย่างที่สองอาจจะมีเงื่อนตายทางกฎหมายอาจจะมีเงื่อนไขทางกฎหมายและกลายเป็นเงื่อนตายทางการเมือง
ทางการเมือง ค่ะ
นั่นก็คือเริ่มมีคนหยิบฉวยเอาเรื่องลาประชุมทั้งปีทั้งชาติ
อืม
ไปเป็นประเด็นในการ ขอให้มีการตรวจสอบจริยธรรมลุงป้อม
ค่ะ
ในการตรวจสอบจริยธรรมลุงป้อมนั้นมันไปได้สองทางยื่นไปที่ประธานสภาใช้กระบวนการสอบจริยธรรมของสภาก็ได้
อืม
หรือจะฉีกไปยื่นที่ปปช.ก็ได้ด้วยนะ
ยื่นตรงไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้
ได้นี่
น่ากลัวเลยนะ
ใช่ป่ะ
น่ากลัวเลยนะตรงนั้นน่ะ
ถูกไหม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 อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเมื่อวานคุณไพบูลย์ออกมา แถลงว่าลุงป้อม ก็ มันก็ต้องโชว์ให้สังคมได้รู้สึก คลายใจนิดนึง
ค่ะ
คุณไพบูลย์บอกว่าลุงป้อมได้ทำหนังสือสองฉบับ
ค่ะ
ไปถึง
เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ใช่ค่ะ
ฉบับที่หนึ่ง
เป็นหนังสือเรื่องต้องแยกชัดๆนะเรื่องขอคืนเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ฉบับที่หนึ่ง
โดยระบุว่าเป็นเงินที่ได้รับตั้งแต่วันเริ่มต้นมีสมาชิกสภาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจนถึง30กันยายน67หมายถึงไอ้สมัยปัจจุบันเนี่ยขอคืนเงินประจำตำแหน่งไม่รับ
ขอคืนทั้งเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่ง
เงินประจำตำแหน่งใช่ค่ะ
หนังสือฉบับนี้ลงวันที่1ตุลา 2567 ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันที่30 กันยา 67ขอคืนทั้งเงินเดือนทั้งเงินตำแหน่งทั้งหมด
ค่ะ 10 กันยาอันนี้สมัยนี้ ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ได้ทำหนังสือฉบับที่2ลงวันที่1ตุลาคม67เช่นกันเรื่อง
ค่ะ ขอไม่รับเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยมีการระบุว่ามีความประสงค์ไม่รับเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้มีผลตั้งแต่1ตุลา67เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่1ตุลาไม่ต้องมาจ่ายแล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนหน้าที่จ่ายมาเนี่ยแจ้งมา
ครับ
เดี๋ยวจะ คำนวณมาว่าทั้งหมดเท่าไหร่เบ็ดเสร็จสละตะเดี๋ยวจะคืนให้แต่ตั้งแต่1ตุลาหยุดไม่ต้องจ่ายให้แล้วนะแสดงว่ายังมีสมาชิกมีสภาพเป็นสส
ครับ ใช่ใช่
แต่ขอไม่รับเงินเดือน
ใช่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 
พี่นายถามได้ไหม
ถามว่า
เป็นสสไม่รับเงินเดือนแล้วไม่มาประชุมได้ใช่ไหม อันนี้สงสัยอ่ะ เด็กๆที่บ้านก็สงสัยให้มาถาม
นี่ นี่
ลุงหมาแก่
นี่ ลุงป้อมก็อยากจะฉีกเนื้อของลุงหมาแก่เป็นชิ้นๆอยู่แล้ว
เด็กที่บ้านให้ฝากมาถามลุงหมาแก่
เรื่องทำนองนี้ยังจะมาถามหมาแก่อีกแม่
โอเคงั้นผ่าน พี่ตอบไม่ได้นะน้องไม่ต้องถามพี่แล้วนะถามให้แล้ว
นิดนึงก็แล้วกัน ไอ้เรื่องไม่รับ
ว่า
และไอ้เรื่องจะคืนเงินที่รับมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ มันคนละประเด็นกับ ถ้าถือว่าสิ่งที่ปฏิบัติมามันมีปัญหา จริยธรรมสมมุตินะ
ค่ะ
ถ้าถือว่ามันเป็นปัญหาในทางจริยธรรมจริงๆ
ความผิดสำเร็จแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าปัญหามันสำเร็จแล้วนะ
ความผิดสำเร็จ
ผมเลี่ยงคำว่าความผิดอยู่แล้วนะ
เอาเหรอ เอาเข้าใจง่ายไงชาวบ้านเข้าใจนะความผิดสำเร็จ
ลุงป้อม
<laughs> เอาเหรอ
ฟ้องแมวสาวบ้างสิ ไอ้คำเมื่อกี้มันหลุดจากปากแมวสาว
เอาภาษาชาวบ้านเขาพูดกันแหมื
ค อถ้าถือว่ามันเป็นประเด็น ทางจริยธรรมก็ถือว่าประเด็นนั้นๆเนี่ย
เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
มันเกิดขึ้นและมันสำเร็จไปแล้วอาการแสดงเจตนารมณ์ขอคืนเงินที่รับไปก่อนหน้านี้และต่อไปนี้จะไม่รับอีกแล้วมันคนละเรื่อง
ค่ะ
ถูกไหมชัดเจนนะ
อืม อืม
ชัดเจนนะ ชัดเจนนะ
ค่ะ
โอเคพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะ